ค่ะช่วงสุดท้าย Look Business นะคะวันนี้ก็มีธุรกิจที่น่าสนใจมาฝากกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องเขียน
ค่ะ ค่ะแต่ว่าธุรกิจเครื่องเขียนนะคะจริงๆแล้วมีหลากหลายข้อมูลที่เราอาจจะยังไม่ทราบกันค่ะไปติดตามกันได้กับคุณนิชลีลาทิพย์เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตั้งแต่เลิกค่ะ
ค่ะก็เพื่อให้เข้ากับฟุตบอลโลกด้วยนะคะตลาดบนของตลาดเครื่องเขียน
ค่ะ
เออ
เนี่ยนะคะที่มีประเทศที่เป็นผู้ผลิตที่จากประเทศ
อ่า
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยมาเจาะเรื่องของตลาดในบ้านเรากันเป็นจำนวนมากเลยแต่ว่าตลาดบนเนี่ยเป็นของเยอรมันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อ
ที่มาครองส่วนแบ่งการตลาดของบ้านเราได้เป็นจำนวนมากแต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นญี่ปุ่น
อ่า
อืม
นะคะแต่ว่าถ้าเป็นตลาดล่างก็จะมาจากประเทศจีนนะคะแต่
ใช่
ค่ะ
ว่าจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยครองส่วนแบ่งการตลาดในบ้านเราไปกว่า
เยอะใช่ไหมคะ
40% เลยนะคะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
คือจะบอกว่าตั้งแต่เลิกเรียนหนังสือมาเนี่ยก็
เออ นานหรือยัง
ความสำคัญของเครื่องเขียนเราเริ่มลดลง
ใช่เราใช้แค่ปากกาอยู่ด้ามเดียวเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วตลาดเครื่องเขียนเป็นตลาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็เป็นตลาดที่เด็กๆเนี่ยชอบใช้พอสมควรเหมือน
นะ ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็เป็น
กัน
ค่ะ
ตลาดที่มีศักยภาพมากเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันนะคะสำหรับตลาดเครื่องเขียนค่ะในบ้านเรามีมูลค่ากว่า 150,000 ล้านบาทนะคะแต่ละปีเติบโตกว่า 10% ค่ะแล้วก็มีเรื่องของการแข่งขันกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของปัญหาการลอกเลียนแบบสินค้านะคะก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ผู้ประกอบการไทยกว่า 3,000 รายนั้นต้องเจออยู่นะคะวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามดูกลยุทธ์ต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงโรงงานผลิตเครื่องเขียนนะคะของแบรนด์ yoya กันจะเป็นอย่างไรลองไปติดตามกันดูค่ะ
ช่วง Look Business กับปุยฝ้ายชวลักษณ์ในวันนี้นะคะ ปากกาก่อนที่เราจะเอาไปขีดขีดเขียนเขียนกันเนี่ยนะคะ วันนี้จะพาไปดูเบื้องหลังการผลิต แล้วก็การบริหารธุรกิจการผลิตปากกากันค่ะ พี่เจนเจนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าพูดถึงปากกานะคะ มันก็คือความสำเร็จของหลาย ๆ คนเลยหลายๆคนในขีดขีดเขียนเขียนไปสร้างความสำเร็จตั้งมากมายใช่ไหมคะ แต่อยากจะทราบถึงความสำเร็จของพี่เจนเจนกับแบรนด์ yoya บ้างว่าเริ่มมาได้ยังไงคะ
เป็น yoya ก็จริงๆตั้งแต่ต้นเนี่ยเราไม่ได้เริ่มปากกาเราเริ่มจาก
ค่ะ
gift shop ซึ่
ค่ะ
งตัวดิฉันเนี่ยชอบของที่น่ารักน่ารัก
อ่าฮะ
ก็บินไปเกาหลีบ่อยๆ
ค่ะ
พอไปแล้วก็เจอโอ้ stationery แบบ ของเกาหลีมากมายแล้วก็แบบแฟนซีน่ารักสวยงาม
มากมาย ค่ะ
เราก็เลยสนใจมาเกี่ยวกับตัวปากกา stationery เราก็เลยหา ผู้ออกแบบ
ค่ะ
ที่เกาหลีอย่างเช่น
อันนี้นี่คือ
ตัวอย่างอันนี้ค่ะ
แท่งแรกเลยใช่ไหมคะนี่
แท่งแรกที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ค่ะจากมอนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ดีไซน์นี้มอนี้แล้วเราก็เลยซื้อลายเส้นของเขาที่ประเทศเกาหลีมาใส่ในนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยยอดขายประมาณกี่ล้านแท่งคะ
โอ้ตอนนั้นปีหนึ่งนะ5-6 ล้านแท่งนะต่อปี
เฉพาะแบบนี้แบบเดียว
เฉพาะตัวนี้ค่ะ
โอ้โห แล้วอย่างนี้เนี่ยตอนเริ่มมาเนี่ยโยย่าเนี่ยถ้ามาถึงตอนนี้ก็ประมาณ10 ปีได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้างคะเล่าให้ฟังได้ไหม
โอ้เยอะแยะเลยค่ะ yoya เนี่ยตอนที่เราตั้ง yoya เราก็คิดว่า yoya เราจะแบบ ใน high-end นิดนึง
ค่ะ
ค่ะแต่เราก็เจอ หลายรูปแบบค่ะอย่างยกตัวอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเราหล่อหนึ่งขายตั้ง70-80 บาท
ค่ะ
นะคะแต่เจอแบบคู่แข่งที่เขาก๊อปมาขายหล่อหนึ่ง18 บาท
อืมต่างกันเยอะใช่ไหมคะ
ซึ่งเรา ต่างกันเยอะมากแล้วเราก็ต้องอาศัยว่าคุณภาพแล้วลูกค้าที่เขาแบบ เป็นแฟนเราอ่ะเขาก็เลยติดใจว่ามันไม่เหมือนกันอย่างที่10
อ่าฮะ ค่ะ
กว่าบาทอ่ะแน่นอนไม่เหมือนกันหยิบมาเนี่ยความลื่นความหยาบมันจะไม่เหมือนกัน
อืม แล้วเด่นของโยย่าล่ะคะถ้านอกจากถ้าจะพูดว่าคุณภาพเฉยๆบางคนอาจจะไม่เห็นภาพให้พี่เจนเจนอธิบายดีกว่าว่าโยย่าเองเนี่ยจุดเด่นของเขาคืออะไรคะ
ค่ะ yoya จุดเด่นของ yoya หนึ่งเนี่ยคือดีไซน์
ค่ะ
เพราะเรามีทีมเวิร์กดีไซน์อยู่ที่เกาหลีอันนี้คือแบบไปเป็นคนไปติดต่อเองเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ซัพพลายเออร์ของเรา เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เท่านั้นเลยอย่างเช่น ประเทศเกาหลีประเทศอินเดียประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นซัพพลายเออร์ที่ดีมากมีคุณภาพมากซึ่งเป็นบริษัทใหญ่มากก็เลยทำให้เรามีจุดเด่นตัวสินค้าของเราบวกกับการคัดเลือกที่แบบมีคุณภาพเพราะว่าสินค้ามันจะมหาศาลเลย
ค่ะ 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 อืม
แต่ว่าเราจะคัดเลือกทีละชิ้นเลยว่าทีละแบบว่าแบบนี้ เหมาะกับตลาดไทยไหมเหมาะกับ
ค่ะ
กลุ่มไหน
อ่า
เราก็ คัดเลือกสินค้ามาซึ่งทางบริษัท มีสินค้าตั้ง600 กว่าชนิด
คือถ้าพูดถึงยอดขายมากมายขนาดนี้นะคะอยากจะรู้แล้วว่าขั้นตอนนะคะการประกอบปากกาโยย่าเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงโอ้โหแพ็คผลิตภัณฑ์ได้ยังไงขายทีเป็นล้านๆแท่งนะคะเดี๋ยวให้พี่เจนจันพาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าค่ะ
ได้เลยเชิญเลยค่ะค่ะ
ค่ะ พี่เจนคะอย่างปากกาเนี่ยมันก็มีอยู่มากมายหลายแบรนด์ใช่ไหมคะแล้วก็มีแบรนด์ดังๆที่หลายๆคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วแหละแต่ว่าของพี่เจนเนี่ยโยย่าเนี่ย มาทีหลังมาประมาณ10 ปี กลัวคู่แข่งไหมคะ
กลัวไหม แต่จริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายอะนะคะก็คือพยายามทำของตัวเองให้ดีที่สุดคือโดยปกติเนี่ย
ค่ะ
จะแบบบริหารเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือไม่ได้มองแต่
ค่ะ
marketing ว่า
ค่ะ
ตัวนี้โอเคเราออกสู่ตลาดแล้วดีแล้วก็พยายาม เน้นให้มันเป็นจุดเด่นแล้วก็จะนำพาตัวอื่นเข้ามาว่าโอเคนะแบรนด์เราเนี่ย เพราะว่าการที่การออกสู่ตลาดเนี่ยบางแบบเนี่ย
ค่ะ
มันก็ขายดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบที่ขายดีขึ้นมาเราก็จะชูของตัวเองอะ แล้วก็นำพาของเราแบบหลายๆตัวเข้ามาว่าจริงๆแบรนด์ yoya ตามมานะอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนก็ต้องมีคู่แข่งแต่ว่าเราก็พยายามทำของเราให้มันดีที่สุด
ค่ะตามมา ให้ดีที่สุด ค่ะแล้วไม่แคร์คู่แข่งแล้วก็ทำของเราไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะคะค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราจะโอ้โหต้องแข่งกับแบรนด์นี้ต้องแข่งกับแบรนด์นี้เราแบบเราไม่มีเวลาทำงานของเราเราต้องดูแลของเราให้ดีที่สุดมากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ โฟกัสงานตัวเองดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะแน่นอนหลายๆบริษัทพูดกันหนาหูว่าเรื่องบุคลากรนี่อันดับหนึ่งเลยบริหารยากมากสำหรับพี่เจินเองกับแบรนด์ yoya มีวิธีการบริหารบุคลากรที่มีคุณภาพยังไงคะ
จริงๆก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันนะคะแต่ว่าของเราจะแบ่งเป็น section นะคะก็คือ
ค่ะ
ฝ่ายบริหารเนี่ยเราก็จะแยกเป็นนี่ฝ่าย packing นะ
ค่ะ
จะมีหัวหน้าฝ่าย packing แล้วก็ฝ่ายจัดส่งนะก็คือฝ่ายจัดส่ง
ค่ะ
หรือฝ่าย marketing ก็คือจะมี marketing manager
ค่ะ
เราก็จะแยกลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมีการ meeting มีการคุยกันปัญหาก็มาคุยกันเพราะว่า
ค่ะ
แน่นอนการทำงานเนี่ยมันไม่มีทางหรอกต้องพูดภาษาดอกไม้ตลอดเวลา
ค่ะ
บางครั้งอาจจะซีเรียสบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเรื่องงานพอเรื่องงานจบแล้ว
ค่ะ
เราก็เป็นนายกับลูกน้องแบบใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรเราต้องคุยกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะแน่นอนแล้วก็ เราก็จะต้องบริหารให้ลูกน้องเนี่ย ตั้งใจทำงานระหว่างที่เวลางานจะพยายามบอกว่าการทำงานเนี่ยมีอยู่การทำงานวันหนึ่งเราแค่8 ชั่วโมง
ค่ะ
นะเพราะ8 ชั่วโมงหักทางเข้าหักนู่นหักนี่ก็เหลือไม่กี่ชั่วโมงให้มีความตั้งใจระหว่างทำงาน
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็คือรีเลกได้คุยอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาทำงานต้องให้ตั้งใจกันนิดนึง เช็คจากทางโรงงานทุกครั้งเข้ามาเนี่ยเขาจะมีแผนก
ค่ะ
QC อยู่แล้วแต่นี่อันนี้คือหมายความว่าสินค้าตัวนี้เราจะออกสู่ตลาดเราก็ต้องมา
ค่ะ
QC ครั้งหนึ่งแล้วส่งไปแผนกจัดส่งเลยค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ครั้งแรกเลยนะคะที่ปุ้ยไฟได้เข้ามา ดูการ QC ปากกานะคะอย่างละเอียดขนาดนี้เวลาไปซื้อนี่นึกว่าไม่เคยมีใครเขียนมาก่อนจริงๆมีนะคะแผนก QC ของเรานี่เอง กว่า yoya จะมาเป็นแบรนด์ปากกาที่เป็นที่รู้จักอย่างทั่วประเทศณตอนนี้นะคะ yoya เองต้องผ่านอะไรมาเยอะมากๆ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่คุณเจนเจนนะคะเน้นนักเน้นหนาก็คือการทำให้ปากกาของเขามีคุณภาพ แล้วก็หาจุดเด่นให้สินค้าเจอค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้ไปชมกันนะคะสำหรับโรงงานผลิตปากกานะคะโดยส่วนตัวเองอาจจะยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะแต่ว่าเท่าที่สังเกตค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเรื่องของการผลิตปากกาหรือว่าอุปกรณ์เครื่องเขียนนั้นนะคะจะมีการใช้เรื่องของบุคลากรแรงงานไปจำนวนมากทีเดียวนะคะนี่ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่จะทำให้เรื่องของการแข่งขันเรื่องของการปรับตัวของธุรกิจนั้น อาจจะต้องมีการปรับกลยุทธ์ต่างๆ มากมายมากยิ่งขึ้นในยุคที่แรงงานและปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะหายากนะคะรวมทั้งการแข่งขันค่ะก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ว่าอุตสาหกรรมไหนนะคะเรื่องของการแข่งขันก็คงจะหลีกหนีไม่ได้แต่ว่าจะแข่งขันอย่างไรต่างหากนะคะนั่นก็คือเรื่องของการแข่งขันที่สำคัญนะคะแต่ว่าพูดถึงเรื่องของการแข่งขันแล้วนะคะสิ่งที่จะทำให้ผู้ประกอบการในบ้านเราสามารถแข่งขันได้ในตลาดทั่วโลกก็คือเรื่องของคุณภาพของสินค้านะคะอย่างที่ได้เห็นนะคะว่าแบรนด์ของ yoya เองมีการ QC หรือว่ามีการตรวจสอบคุณภาพอย่างจริงจังนะคะแล้วก็สิ่งที่ใช้ในเรื่องของการแข่งขันกับสินค้าที่ลอกเลียนแบบตัวเองเนี่ยก็คือเรื่องของคุณภาพนี่เองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ผู้ประกอบการเครื่องเขียนของไทยเองสามารถที่จะส่งออกไปขายนะคะในตลาดสำคัญสำคัญนั่นก็คือญี่ปุ่นและก็รวมถึงสหรัฐได้ด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของคนไทยที่น่าภาคภูมิใจนะคะและที่สำคัญวันนี้ก็ได้เห็นกลยุทธ์ได้เห็นกระบวนการผลิตนะคะและก็รวมถึงการแข่งขันต่างๆในอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมเครื่องเขียนนะคะอุตสาหกรรมที่สำคัญของเมืองไทยนั่นเองนะคะแต่ว่าหลายท่านเองรวมทั้งคุณเจี๊ยบแล้วก็คุณหอยเองอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะเรื่องของกระบวนการผลิตวันนี้ก็ได้เห็นด้วยนะคะก็ได้
ค่ะ ใช่
ค่ะ
เห็นเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆด้วยที่นำมาฝากกันค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะคือหลายๆคนอาจจะนึกว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่ได้ใส่ใจกับตลาดเครื่องเขียนสักเท่าไหร่
ค่ะ ใช่
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยปากกาที่เราใช้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่ามันใช้ดี
ค่ะ ค่ะ
โอกาสที่เราจะไปซื้อซ้ำถึงแม้ว่าเราอาจจะบอกว่าไม่ค่อยใส่ใจ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กับมันแต่ว่าถ้าเขียนดีใช้ดีคุณภาพดีก็แน่นอนต้องกลับไปซื้อซ้ำอย่างแน่นอน
อืม ค่ะ แต่การทำการตลาดและการแข่งขัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของเขานี่ค่อนข้างหนักนะคะเพราะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรานำเข้ามาจากจีนแล้วส่วนใหญ่ในบริษัทต่างๆเองเขาก็จะมีเหมือนกับว่าจะสั่งสกรีนเนี่ยนะคะโลโก้ของเขาบนปากกาแล้วก็แจกอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการทำการตลาดของปากกาเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควร
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
ใช่ค่ะแต่ว่า
เหมือนกัน
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็จะเห็นว่ามีดีไซน์น่ารักน่า
ใช
ใช
รักออกมา
่
่
เอาใจวัยรุ่นกันค่อนข้างจะเยอะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์การแข่งขันของผู้
ค่ะ
ค่ะ
ประกอบการในยุคนี้ด้วย
ค่ะนะคะทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของธุรกิจที่นำมาฝากกันในช่วง Look Business นะคะส่วน Look Forward วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมเรา3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ